สวัสดีครับท่านผู้ชม YouTube ช่องตำนานพระดังทุกท่านนะครับ วันนี้ วันสงกรานต์ ซึ่งเราไปเที่ยวกันมาสนุกสนานกันนะครับ
ครับ
พอดีท่านเสก็มาได้ชมพระ
มาเยี่ยมเยียนอีก
ครับได้ชมพระซึ่ง เป็นคอลเลกชันเดิม ซึ่งท่านไปหาองค์ที่เรายังไม่เคยชมมาให้ชมอีกนะครับ
ครับครับ
ครับ
มีพิเศษ
ทีนี้เป็น ผมจะให้ชม สององค์สักสององค์นะครับ
ครับ
เป็นองค์ที่ พิมพ์ใหญ่องค์หนึ่งแล้วก็เป็นพิมพ์ฐานแซมสักองค์หนึ่งนะครับที่เป็น พิเศษหน่อยก็คือปิดทอง
ครับ
นะครับ ลงชาติ ลงรักปิดทองนะครับ
อืม
ครับ ผมจะให้ชมอันแรกนี่ก็คือ เป็น พิมพ์ใหญ่นะครับอันนี้มีเส้นใต้ฐาน นะครับเป็นพิมพ์ที่เราเรียกว่าพิมพ์เสียดมนะครับ
อ๋อเหมือนที่เคยออกไปแล้วนะครับ
ครับ ครับแต่องค์นี้เนี่ยเป็นองค์ที่ ท่านเอามาให้เราชมอีกทีหนึ่งนี่เป็น พิเศษหน่อยนะครับ
ครับผม
เป็นองค์ที่ลงชาติและปิดทองเดิมนะครับปิดทองเราเห็นเลยนี่นะครับผมจะเอียงให้ดู ถึง ตรงแขนที่ เป็นหลุมลงไปนะครับอันนี้อาจจะมองยากหน่อยเพราะว่ามี
ทองบังอยู่
ทองบังอยู่นะครับตรงหัวไหล่ตรงนี้นะครับ แต่เส้นใต้ฐานเดี๋ยวผมจะเอียงกลับให้ดูนะครับให้ได้เห็นแสงเงา นี่ครับ นะครับเส้นใต้ฐาน นะครับ ซึ่งพอปิดทองเข้าไปแล้วเนี่ยอาจจะมองยากนิดนึง นะครับ มองเห็นละนิดหนึ่งนะครับ จะเองให้ดู ก็อย่างที่เรียนไว้นะครับพระคอลเลกชันที่เราให้ชมเนี่ย หาพระไม่สวยไม่มี
เนื้
<laughs> มีองค์ไม่สวย
อท่านก็ละเอียดเหมือนองค์ที่เคยทำไปแล้วนะฮะที่เคยลงคลิปไปแล้ว
ใช่ครับ ครับที่ ทองกับชาติที่หลุดไปเนี่ยนะครับ ก็ยังมีมวลสารให้เห็นนะครับ มีมวลสารให้เห็น นะครับมีมวลสารบางส่วนให้เห็นเดี๋ยวผมจะขยายให้ดูอีกทีหนึ่งให้ดูรอบๆไปก่อนนะครับ เนี่ยครับ
ไม่ได้ลงรักมาก่อนใช่ไหมฮะลงชาติเลย
ลงชาติครับอันนี้ลงชาติแล้วก็ปิดทอง
ชาติแล้วก็ ปิดทอง
ปิดทองร่องชาติปิดทองร่องชาติครับปิดทองร่องชาติ
ปิดทองลงชาติครับ
ดูด้านข้างนะครับ นี่ครับชาติจะอยู่ในซอก นะครับ นี่ครับด้านล่าง ก็ ในซอกก็จะเป็นหลักนะครับ ได้เป็นชาติขอโทษ นี่ครับ
<chuckles> ผมไปนำเรื่องรักมาเลย <chuckles> เลยติดปากเป็นรัก
ครับ ครับนั่นชาติครับ
ชาติ ปิดทองร่องชาติ
ใช่ครับเป็นทองรองชาติด้านบนนะครับ
หาดูยากนะครับ
ก็ แหม
พระที่สร้างแบบนี้
ผม ครับนี่เดิมๆนะครับเดิมๆที่ข้างหลังเนี่ย จะเห็นว่า ดูง่ายๆนะครับนี่ผมจะกลับทางมั้ง
ไม่กลับนะไม่กลับ
อ๋อครับ ครับ
ครับ อืม
นะครับจะมี มวลสารยังให้เห็นอยู่นะครับ
ครับ
มวลสารให้เห็นอยู่ ก็สวยอีกแบบนึงนะครับเนี่ยมัน พอปิดทองแล้วก็ จะมองเห็น เนื้อพระท่านน้อยหน่อย นะครับ
ครับ
ครับ ส่วนที่เห็นที่ซุ้มนี่ก็ยังชัดเจน ทุกๆอย่างชัดเจนนะครับ ยังเห็นเส้นสังคติแล้วก็มีเนี่ยตรงครับตรงนี้จะเป็น เส้นที่ สอดเข้าไปใต้แขนนะครับในซอกซักแร้นะครับยังมีอยู่ ให้เห็น
ทองก็แห้งสนิท
งดงามจริงๆครับ คอลเลกชันนี้เนี่ยเราจะไม่รู้จะพูดยังไงดี เนี่ยครับทุกๆอย่างเนี่ย
ครับ
สวยงามมาก ผมจะขยายให้ดูนะครับ
เนื้อละเอียด
ครับ
นุ่ม
เนื้อนุ่มละเอียดนะครับ จะเห็นทอง และข้างล่างเป็นชาติเห็นไหมครับ ยังอยู่ ทั่วๆไปนะครับ แม่เนื้องามมากเนื้อเป็นสีขาวงาช้างนะครับ
ครับ
นี่ครับมีมวลสารให้เห็น ยังเห็นมวลสารนี่มวลสารนะครับ ยังมีมวลสารให้เห็น สวยนะครับ เห็นละชาติเห็นทอง ครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ
พระท่านก็ไม่มี รอยสึกหรอเลยนะครับ สมบูรณ์
นี่ครับตอนนี้เราจะมองเห็นสมบูรณ์ครับนี่ครับเห็นเส้นใต้ฐาน เห็นนะครับ
ที่โค้งขึ้นไป
นะครับเนี่ยโค้งเข้าไปแล้วก็เดินลงมาแล้วก็โค้งเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ
ใช่ไหมครับ โค้ งไปทางซ้ายพระ
มาทางนี้
ครับ
นะครับเห็นเส้นใต้ฐาน แต่ด้านข้างตรงนี้นี่เดี๋ยวผมจะพยายามจะขยายให้ดูนิดหนึ่ง ว่าจะเห็นหลุมไหม
อ๋อตรงหัวไหล่ซ้ายใช่ไหมครับ
เห็น นี่ครับนี่ครับ
ครับ
เห็นไหมครับเป็นแอ่งเราไว้เนี่ยนะครับเป็นแอ่งเราไปที่หัวไหล่ ใช่ไหมครับ โอเค ผมให้ดูด้านหลังนะครับ พอขยายขึ้นมาแล้วจะดูชัดขึ้น เห็นไหมครับ
ธรรมชาติดีนะครับ
โอ้โหสมบูรณ์มีหลุมมีอะไรเนี่ยตอนนี้พอ ชาติที่ลงมาในร่องแล้วเราจะเห็นว่าเป็นหลุม ชัดๆเลยนะครับ
ครับ
ชัดเจนมากครับ ให้ดูด้านข้างนิดหนึ่ง นะครับ
เนื้อท่านแน่นนะ
ครับ
เนื้อละเอียดแน่น
เนื้อละเอียดครับเนื้อละเอียดองค์นี้เนื้อละเอียดมากเนื้อนุ่มในตา อยู่ที่ข้างหนึ่ง สวยจังเลย สวยจริง สวยจริง เนี่ยครับจะเห็นเป็นร่องที่ชาติจะอยู่เลยนะครับจะเห็นเนี่ยเป็นเส้นสกติเห็นไหมครับ
ชัดเจนดีครับ
สวยครับ แม่คอลเลกชันนี้ อธิบายไปบรรยายไปก็ต้อง ชื่นชมนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะให้ชมอีกสักองค์หนึ่ง เป็น พิมพ์ฐานแซมที่อันนี้ก็ มีทอง ให้เห็นนะครับเดี๋ยวผมก็จะขยับนี้ออกก่อน นี่ครับ นี่ฐานแซม
แต่อันนี้น่าจะเป็นลงรัก แล้วบางๆนะครับแล้วปิดทองแต่ทองก็
ใช่ครับใช่ครับ
ร่อนออกไปมากแล้ว
เนี่ยครับ จะเห็นทองอยู่ในซอก เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับอันนี้ อย่างที่เราเคย รู้กันนะครับว่าพิมพ์ฐานแซมเนี่ย ส่วนใหญ่จะตัดข้างล่างเนี่ย เล็กกว่าข้างบนนะครับตัด
ครับ บานขึ้นข้างบน
บานขึ้นข้างบนนะครับองค์นี้ก็อยู่ ในรูปลักษณ์อันนั้นนะครับ ครับ เนี่ยครับเป็น วัดระฆัง พิมพ์ฐานแซม เดี๋ยวผมจะให้ดูด้านข้าง นี่ครับด้านข้างก็จะเป็น รอยตัดที่ มีหลุมมีอะไรที่เป็นมวลสารที่หยาบนะครับที่จะหลุดไปนะครับ ด้านบน องค์นี้ก็ ความหนาเนี่ยเป็นปกติ <coughs> ของฐานแซมนะครับไม่ใช่หนาไปไม่ได้บางไป ปกติ นะครับ ก็งามนะครับงาม แล้วก็ดูไม่ยาก ให้ดูด้านหลังนะครับ
อ๋อนี่มีรอย ปริ
นี่ครับ
แยก
มีรอยปริตามขอบซึ่ง
ครับ
เราจะสังเกตว่าในสมเด็จวัดระฆังเนี่ยนะครับจะมี
อืม
รอยปริเช่นนี้นะครับคือเวลาตัดแล้วเนี่ยเนื้อท่านจะดึงตัวแล้วก็จะมี รอยปริ
ครับ
ตามขอบนะครับ ตามขอบ ครับ มีมวลสารครบถ้วนนะครับ นี่ครับที่ผมเรียนว่าข้างล่างจะ แคบกว่า ด้านบนใช่ไหมครับนี่ครับตามที่เราเคยรู้กันนะครับ
ครับครับ ชัดเจน
เดี๋ยวผมจะขยายให้ดูอีกนิดหนึ่ง นี่ครับจะเห็นทอง
ครับครับ
นะครับ ทองยังอยู่ประปรายนะครับเนี่ยครับ ทอง นี่เป็นทองอยู่นะครับ องค์นี้เห็นหูท่าน หนึ่งข้างอีกข้างหนึ่งเนี่ย ผมจะเอียงให้ดูเกือบไม่เห็นเลยนะครับเนี่ยมีนิดหนึ่ง มีประบ่านะครับ อันนี้
นี่เป็น อกตันนะ
อกตันครับ
อกตัน
องค์นี้เป็นองค์ที่พิมพ์อกตัน นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู
ก็คงสวยสมบูรณ์
สมบูรณ์ครับ
เหมือนทุกๆองค์ครับ
สมบูรณ์ครับเนื้อนุ่มในตานะครับ เนื้อท่าน นุ่มจริงๆ มีทอง ด้านขอบๆเนี่ยยังติดอยู่นะครับเนี่ย
ครับ
นี่ครับทางล่างก็ยังมีทองให้เห็น สวยครับ ผมให้ชมด้านหลังนะครับ นี่ครับเห็นรอยปริชัดเจน รอยปริของเนื้อท่านนะครับที่เวลาที่ จะแห้งเนื้อท่านจะแห้งเนี่ยจะดึงตัวนะครับ จะเห็นรอยปริประเภทนี้ ส่วนใหญ่จะขึ้นตามขอบนะครับเส
ใช่ครับ ไอ้ตรงกลางมีเนื้อโนนอันนั้นน่าจะ ปาดไม่หมด
ครับก็คือ
ครับ
อาจจะเป็นเนื้อเก่าที่ ตอนที่ท่านสร้างแล้ว
อืม
ตอนที่กดพิมพ์แล้วยังอยู่ในพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นประเภทนั้น
ก็เป็นหลังสังขยาก็ว่าได้มั้งครับแต่ข้างๆมีรอย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ปริแยก
คือมีความพรุน
ครับ
มีความพรุนนะครับ ครับ มีความพรุนของเนื้อ แม่ เม็ดนี้จะทำให้ดูง่ายขึ้นนะครับเนี่ย เม็ดพวกนี้ มีมวลสารด้วยนะครับเนี่ย
ครับครับ
เห็นมวลสารเลย แม่สวยจริงๆเนื้อข้างหลังนี่ ผมว่าดูง่ายนะดูง่าย
พอเข้ากล้องแล้ว ดูง่ายครับ
ครับ โอเคครับคือตอนนี้จะให้ชมเนี่ยคือ สักสององค์ส่งท้ายนะครับคือยังไงก็ ให้ท่านผู้ติดตามผู้ที่ชม YouTube อันนี้เนี่ย ติดตาม ช่องตำนานพระดังนะครับ เราจะมี พระ อย่างอื่นซึ่งมีท่านผู้ชมหลายท่านถามมาถึง พระปิดตาหลวงพ่อแก้วพระปิดตา ต่างๆนะครับเดี๋ยวผมมีแล้วผมจะ ให้ชมนะครับ จะทำคลิปต่อๆไปให้ชมนะครับ
มีทั้ง หลังแบบทั้งพิมพ์ปั้นอะไรหรือเปล่าครับครบไหมฮะ
อ๋อมีครับมีให้ชมมีให้ชม
หลังแบบนี้มีทั้งใหญ่กลางเล็ก
หลังแบบ
ส่วน
คือ
มากจะเป็นพิมพ์ใหญ่นะ
หลังแบบในส่วนมากจะเป็นพิมพ์ใหญ่
แต่ถ้ากลางเล็กนี่จะหลังเรียบอะไรอย่างนั้นใช่ไหมครับ
นะครับ ครับ มีพิมพ์เล็กมีหลังแบบมีครับแต่ส่วนพิมพ์กลางนี่จะเป็นหลังอูมหลังอะไรพวกนี้นะครับคือไม่ใช่
เท่าที่เคยทราบ อืม โอ้หายากมาก
หลังแบบนะครับ
พิมพ์ใหญ่ที่เป็นเนื้อตะกั่วหรือเนื้ออะไรเนื้อชินอะไรใช่ไหมมีใช่ไหมฮะ
มีครับอยู่ในคอลเลกชันผมมี
อ๋อของพี่ก็มีนะโอ้ยอยากเห็นอยากเห็น
ครับครับ ครับเดี๋ยวไว้ให้ชมเอาไว้ให้ชมนะครับจะมีคลิปต่อๆไปนะครับ
ครับครับ
มีบางท่านถามถึงพระบูชาเสคุยเห็นพระบูชาบ้านผมอยากให้ผมทำคลิปแต่จริงๆเลยเนี่ย ใจจริงๆก็อยากจะทำนะครับแต่เวลาถ่ายทำคงจะยาก
แต่มัน ไม่ง่ายไม่ง่ายแต่พยายามหา
ถ่ายทำคงยาก
คิดเทคนิคอยู่
ครับผมกำลังจะหาอุปกรณ์นะครับคือเราไม่ใช่เป็น มือโปรอะไรที่จะมาถ่ายทำอะไรนะครับจะทำให้เป็นความรู้เป็นวิทยาทานซะส่วนใหญ่ผม ก็จะ พยายามหาอุปกรณ์นะครับที่จะถ่ายทำให้ท่านผู้ชมทางบ้านทาง YouTube เนี่ยได้รับชมนะครับ
พระบูชาแท้ๆสวยๆเนี่ยหาดูยาก
ครับ
หาดูยาก
ก็
ทำให้คนไม่ค่อยอยากจะ อะไรนะอาจจะสนใจน้อยกว่าพระสมเด็จแต่ว่า แหมมันเป็นประโยชน์เป็นคุณค่า
ครับ
ทาง วัฒนธรรมทางศิลปะของประเทศเรานะครับ
ใช่ครับแต่ กว่าจะ เราจะมาศึกษาให้รู้ว่าการดูพระบูชาให้แท้ดูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
แม่ผมจะ
ครับ
แนะนำให้ท่านผู้ชมทาง YouTube รับทราบนะครับ
ครับ
ครับ โอเคครับ โปรดติดตาม ตำนานพระดังนะครับช่องตำนานพระดังต่อไปนะครับ
ครับ
ไปข่าวต่อไป ขอบพระคุณครับถ้ามีอะไรก็คุยกันทาง Legend of Amulet นะครับ
ครับครับ
ครับขอบพระคุณครับ